สวัสดีครับ สำนักงานเกษตรอำเภอแก่งคอย ขอรับชมวิดีทัศน์การใช้กบปอเทืองปุ๋ยพืชสดของศูนย์ จัดการดินปุ๋ยชุมชนตำบลตาลเดี่ยว เชิญรับชมได้เลยครับ
ผมนายบัญญัติสุมาวันประธานศูนย์สปชดุลดินและปุ๋ยของตำบลตาลเดียว ครับการปลูกปุ๋ยพืชสดของปอเทืองนี่ก็ ผมจะหว่านประมาณ สามถึงห้า กิโลต่อไร่หลังการเก็บเกี่ยว พูดถึงถ้า เป็น ปุ๋ยสดก็ประมาณได้ กิโลไร่ละสองตัน ครับ การ ปลูกปุ๋ยพืชสดมันก็ช่วยปรับปรุงบำรุงดิน แร่ธาตุของพืชครับ
ลด
ลดต้นทุน การใช้ปุ๋ยเคมีครับ ครับ พูดถึงถ้าเกินเกินปีใหม่ไปแล้ว มันจะเป็นเพี้ย ครับมันต้องปลูกระยะไอ้หลังเก็บเกี่ยว นี่ครับ